สวัสดีครับสวัสดีครับสองเซียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
และนี่คือเซียนSports Live กลับมาแล้ว
เออ
กลับมาคึกแล้ว
นะฮะ
หลังจากที่หดหู่ไป เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
<laughs> เออนะครับ
I'm come back แต่ว่ามีคนที่ come back กลับมายิ่งกว่าเรา
เออนะ
อืม
ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนถือว่าหักกาเซียนเหมือนกัน
เออ
อืม
นะฮะเพราะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหักไปเลยนะฮะ
อืม
ก็เราวันนั้นเราก็คุยกันว่าอาร์เซนอลน่าจะเป็นงานยากนะครับ
อืม
อืม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ
อืม
เออ
ผมดูอยู่ผมดูไลฟ์อยู่เห็นสาม
ก็ดู
เออ
เซียนบอกว่าเสมออะไปทิศทางเดียวกันเสมอแต่ไม่
<laughs> เอาก็ดูจากฟอร์มเขายัง
อ่ะใช่ใช่ใช่
เออ
มันเริ่ม drop ลงมา
ถ้าผม ตัวผมเองผมคิดว่าเสมอนะ
อืม
หรือว่าถ้าชนะก็อาจชนะเบียดเพราะว่าสองนัดหลังสุดยิงใครไม่ได้เลยอะ
เออ
ใช่ไหม
นึกออกไหมแพ้เวสต์แฮมแล้วก็
อืม
เออ
มาเสมอกับฟอเรสต์
อืม
อืม
จนโค้ชฟอเรสต์เขามีคนก็แซวโค้ชฟอเรสต์ถามฟอเรสต์ว่าปกติเนี่ยฟอเรสต์มาหลัง5ทำไมคุณจัดหลัง4โค้ชก็บอกเอ้าก็อาร์เซนอลเขาไม่มีกองหน้าจะจัดหลัง 5
นี่
เออ
ทำไมนึกออกไหม
เอ
เออ
อ มันไม่กลัวไม่กลัวกองหน้าของอาร์เซนอล
<laughs> อืม
แต่ว่าเป็นไปได้ว่าในลีกเขารู้กันแล้วไง
เออ
แต่
ใช่
อืม
นอกลีกอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ฮะ
<laughs> ก็เลยโดนยิงไป
ใช่
7 เม็ดเป็นอะไร
ครับ
อืม
อะคะคุณ
คือ เริ่มมาเลยก็คือ PSV เนี่ยเขาชนะลิเวอร์พูลมานะ แล้วเราก็แบบว่า
อ่า ล้างแค้นให้ล้างแค้นให้อาร์เซนอลล้างแค้นให้
ล้างกันให้มา
โอ้โห
อาร์เซนอลจัดทีมเป็นไงตอนลงสนามอ่ะคือ
ก็คือจัดทีมก็คือเอาชุดที่คิดว่าดีที่สุดตอนนี้แหละ
เออ
เออ
อืม มันต้องทุ่มสุดตัวแล้วเพราะว่า
นึกออกไหม เออใช่ก็คือ
เออ
แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่หวังแล้ว
ใช่ แผงหลังก็แต่ว่าแผงหลังเนี่ยก็ยังใช้แบ็กซ้ายยังใช้เจ้าหนูลูอิสเกอร์รี่วัย18 ปีใช่ไหมเซนเตอร์ก็คู่เดิมแน่นอนซาลิบากับไอ
เออ เออ ซาลิบา
อาลิบากับไอ้นี่นะ อ่ะเลยนึกลืมชื่อเลย
วานเนลี
เออ
วานเนลีวานเนลี
<laughs> เออ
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 นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละก็คือรูปเกมอ่ะ ผมก็ยังคิดอยู่ที่เราคิดว่าอาจจะเสมออะ
อืม
นึกออกไหมครับอาจจะเสมอเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยยิงใครไม่ได้มา2เกมถูกต้องไหมในพรีเมียร์ลีกอ่ะ
เออ
แล้วก็แพ้1เสมอ1ก็คิดว่าจะยิง PSV ได้เหรอ
อืม
เออ
แต่ว่า PSV อ่ะ พอเกมเริ่มมา PSV ดันมาแลกเลยไง
เออ
อืม
คือเขาเปิดเกมบุกใส่อาร์เซนอลเลยอ่ะ
คือ
อืม
ก็ดีแคนไลท์ยิงไปก่อนนะ แล้วก็แบบว่ามันล้ำหน้าใช่ป่ะ
อืม อ่าใช่
เสร็จแล้ว PSV อ่ะมียิงคานสนั่นอยู่ลูกหนึ่ง
เออใช่
จากไซบารีนะฮะอิสมาเอลไอไซบารีคือยิงคานสนั่นเลยอะแล้วตั้งแต่นั้นเรารู้เลยว่า
เออเขาเกือบได้เหมือนกัน ครับ อ่าครับ
PSV เนี่ยโอ้โหแบบว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อน <laughs> แลกเลยโอ้โห
เออเขาเล่นในบ้านไงเขาเล่นในบ้านเขาก็ แลก
เออ
สนุกเลยฮะ
อันนี้
ครับ
ก็ที่
ก็เป็นเหมือนรองแชมป์กับรองแชมป์เจอกัน เอ้ยไม่ใช่รองจ่าฝูง
ลองกับผม
อ่าครับ
รองจ่าฝูงทั้งสองทีมเจอกัน
เออนะฮะ
นะครับ เนี่ยเขาถึงกับใส่เสื้อใหม่มาฉลองเลยนะ ที่ครั้งที่แล้วอ่ะ จับเสื้อหน่อยค่ะ
<laughs>
จับเสื้อหน่อยค่ะ
เออ
ครั้งที่แล้วมีคนแซว
เฮ้ยผมเห็นเขาโพสต์อยู่อะไรนะ
อืม
ว่าเสื้อแบบว่าโอ้
ฮะ
เอาวินเทจไปหน่อย
ยเปลี่ยนเถอะ
ขอบคุณคุณภรรยานะฮะเออบอกซื้อมาพอดี
<laughs> เออครับ
ซื้อมาชนะเลยแล้วก็
มันอาจจะเป็นแผนของเขาก็ได้ที่ใส่เสื้อเก่ามา
แต่เขาละ
คุณภรรยาจะได้อนุมัติว่าอ๋อ
เออ
เออเออเออ
มันต้องใส่ทำงานครับผม
เออ
แล้วผมบอกว่าไอ้จริงๆมันควรจะ7-0ด้วยนะคุณภูเบศ
อืมอ่าใช่
เออ
คุณแอดปุ้ยก็คือจริงๆอ่ะ
ครับ
คือไอ้ประตูที่เสียไอ้ปาเตมไปดึงอะไรมั่วซั่วก็ไม่รู้ใน
อืม
อืม
กรอบนะฮะมันก็โดนจุดโทษไป
ครับ ครับก็ครึ่งแรกเราจบ3-1ใช่ไหมครึ่งแรกจบ3-1
เออ เออ แล้วก็ครึ่งหลังก็โดนอีก
ครึ่งหลังก็ยิงไปอีก 4
ใช่ครับครึ่งหลังก็มา
รัวๆเลย
ครับ
2ประตูใน2นาที
ครับ
อืม
นะฮะ
ครึ่งหลัง
ก็มีโอเดกาดกับทอซา
ก็มายิ โอกาสนาที โอกาส
ก็คือแป๊บเดียวอ่ะพอได้ประตูเสร็จพอเขี่ยมาก็ได้อีกลูกหนึ่งจากทอซา
ใช่ ครับ ครับนาทีที่47กับ48ติดกันเลยอ่ะ
นะฮะ
อืม ก็เรียกว่าเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนส์ลีกที่ยิงได้ถึง 7 ประตูในการไปเยือนรอบน็อกเอาท์
เนาะแล้วน็อกเอาท์เนาะ
คืออีกทีมหนึ่งก็คงถอดใจแล้วมั้ยหมายถึงว่าเดี๋ยวกลับไปเล่นในบ้านกลับไปเล่นอีกรอบหนึ่งนัดสองอะ
อันนี้ขอใช้คำนี้กับ PSV ได้ไหม
ว่า
ว่า
มันจบแล้วครับนาย
ไม
เอ้ยถุย
จบ่แน่ๆ
ไม่งั้นต้องยิงกี่ลูกอะถ้า
คือ โอ้ถ้า
<laughs>
จะ
ยิง
แม่สุด
ชนะ
แล้วนี่
ยอดจริงๆคุณเนี่ยอาร์เซนอลเลย
ถ้าไปเยือนถ้าไปเอมิเรตแล้วยิง 6-0 นี่ยังไม่เข้ารอบนะ
ก็ใช่ไง
นึกออกไหมยังต้องต่อเวลาอีกนะ
คือก็น่าจะจบนะก็คือแบบว่า
น่าจะจบแล้วแหละ
ทางด้านของปีเตอร์บอส โค้ช PSV ก็บอก คำแรกเลยพอมานั่งถึงก็บอกเลยมันเจ็บปวด <laughs>
มันเจ็บปวด
<laughs> เจ็บปวด
ขนาดแข่งไปแค่รอบเดียวก็รู้ชะตากรรมแล้วว่าโอเคเขาไม่ได้ไปต่อ
จริงๆก็บอกว่าเจ็บปวดแล้วก็บอกว่า คือแล้วข่าวก็ถามว่า 7-0ไม่ได้เดี๋ยวซ้ำ
เออ
คุณต้อมแล้วไม่ได้แล้วมันโดน 7-0เหมือนแมนยูไม่ได้
เออ
อ้าวนะเขาก็บอกเจ็บปวดแล้วก็บอกว่าประหลาดใจมากนะครับแล้วก็พูดคำเดียวเลยว่าประหลาดใจเพราะว่า
ครับ
อืม
ไอการแพ้อาร์เซนอลเนี่ยหรือชนะอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่น่าประหลาดใจหรอก
ครับ
แต่การแพ้ถึง7 ประตูเนี่ย
7ลูกอ่ะ
ครับ
มันน่าประหลาดใจทั้งที่อาร์เซนอลเนี่ยเสียตัวรุกไปถึง4ตัวด้วยกัน
อืม
ครับ
หรือเพราะเขาจัดแผงแค่นี้ไม่ตั้งใจมาอุดหรือเปล่า
ก็คือถ้าแลกใส่หน้าแลกกันเนี่ย
แล้วมันแล้วสี่ตัวเนี่ยคือไอ้ที่ลงสนามนี่คือไม่มีกองหน้าเป้าอาชีพนะ
ก็ใช่ไง
เบอร์ 9นี่ไม่มีนะ
โอ้ยอันนี้คือพูดหรืออวยหรือขิงหรืออวดหรือยังไง
เอา
นะ
ว่าแบบ
คือในวันที่ทีมเราชนะเราก็มีความสุขไงเราก็ต้อง ก็อย่างเงี้ยวันที่แพ้เวสต์แฮมเป็นไงล่ะเราก็มานั่งคอตก
เออ เออไม่ก็คือแบบว่าถ้ายิงก็ยิงได้นี่
นะ
อืม
ถึงจะไม่มีกองหน้าก็ยิงได้นี่แล้วทำไมในลีกถึงไม่ยิงยังยิงไม่ได้
เพราะในลีกเขาไม่แลกในลีกเขาไม่แลกอย่างนี้ไง
อ่า
ใช่บอกว่าในลีกเจอแต่บอลที่เจออาร์เซนอลเขารับไงเขารับ
ก็นะฮะ คุยกับแฟนอาร์เซนอลเขาบอกอย่างเงี้ยเนาะคือแบบว่าในลีกอะมันไม่มีทีมไหนกล้าแลกอาร์เซนอลไง
ใช่แต่ ใช่
อืม
ก็คือ มันก็เลยกลายเป็นสกอร์นี้
ครับ
อืม
แต่กำลังจะผมดูเซนเอกอยู่ยิงแบบนี้ระวังไม่เหลือกระสุนให้ยิงผี
อืม อืม
ไม่เหลือแล้วจ้าบอกเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปเราจะรู้แล้วว่าอ๋อเราเล่นอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยว
นะครับ <laughs>
อืม
เราจะเล่นแบบในลีกแล้วเราจะแบบ
คุณจะเป็นเหมือนไอ้แมนยูไหมคือแบบว่ายิงนัดเว้นนัดอ่ะพอชนะนัดนี้ชนะแล้วอีก
อย่างนี้เลย เออแล้วหน้า
เข้าลูปอ่ะ
นัดหนึ่งไม่ดีแล้ว
แพ้
คือเอา เต็นเอกอาจจะไม่มีกระสุนยิงเดี๋ยวแมนยูอาจจะแบบยิงให้อาร์เซนอลเองก็ได้นะ <laughs> เพราะว่า
นะ
อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวโอฮาน่าเอาอย่างนัดที่แล้วยังมีส่งบอลคืนให้กันเลยนะ
ตั้งเตะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ส่ง บอลแล้วก็สื่อสารก็ไม่ดีก็โดนยิงง่ายๆอะไรเงี้ย
พลาด โดนจิ้มนะ
อืม
นะ เซนเอ็กก็บอกปืนระวังกระสุนหมดนะ
เออ
ทีนี้คือ
เออ
ทางด้านอาร์เตต้านะเขาก็บอกว่ามัน
ครับ
คือมันเป็นความงดงามของฟุตบอล
ทำให้มั่นใจแหละ
อืม
เออ
เขาก็ชมลูกทีมแหละเป็นเรื่องปกติแล้วก็บอกว่าคือวันนี้เราอาจจะยิงได้วันหน้าเราอาจจะยิงไม่ได้ก็ได้
ใช่นัดต่อไปอาจจะยิงไม่ได้ก็ได้
<laughs> ก็เนี่ยเขาบอกนะคือยังไงเราก็ต้องแบบว่าคล้ายๆว่าเจียมตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าอย่าประมาทอ่ะคืออย่าไปเหลิง
อืมอาๆครับ ครับ ครับ
ใช่
แล้วก็บอกว่าเขาก็ look forward to แบบว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะประโยคสุดท้าย
ครับ อืม
อืมอืม
เลยบอกว่าเดี๋ยว
อาครับ
อืม
คือตอนนี้เราไม่คิดถึงความสำเร็จนี้เราก็มุ่งหน้าไปพรีเมียร์ลีกใหม่
อา นัดต่อนัด
อืมนัดต่อนัด
นัดต่อนัดนั่นแหละฮะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยหวังอะไรแล้วมั้งก็ไปหวังถ้วยนั้นเถอะไม่ต้องจริงจังกับในลีก
อุ๊ยไม่
ใช่
แล้ว
ได้นะ
คือ
เออ
จากที่อาร์เซนอลเนี่ยเป็นผู้ล่าลิเวอร์พูลใช่ไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่า วิ่งมองแต่ข้างหน้าไงตอนนี้หันไปมองหลังเฮ้ยแมนซิมันเริ่มมาแล้วนะ
เออ เออ
นึกออกไหมเดี๋ยวเชลซีคือ
อ๋อตอนนี้คือต้องรีบวิ่งหนีใช่ไหม
นึกออกไหม อ้าวมันเราถ้าเราต้องรักษาระยะอะถ้าสมมุติเราปล่อยไม่ได้ดิเดี๋ยวถ้า
ถ้าพลาดถ้วยนี้ไงแล้วโดนแซง
จับ จับพลัดจับผลูขึ้นมาหลุด top four เลยขึ้นมาทำไงล่ะเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
นะ
เออ
ข้างหลังเขาก็มาเหมือนกัน
คือ
พื้นที่ยังไม่เขาเรียกว่าอะไร
ใช่
ใช่
ยังไม่เสถียรขนาดนั้นยังไม่
ครับ
เขา
ปลอดภัย
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าคือมันภูมิใจกับสถิติก็จริงนะแต่ว่าเขาอยากให้ประสบความสำเร็จในรายการนี้แหละคือการคว้า
ครับ
อืม
แชมป์มันแหละ
ครับ
คือนะฮะ
ใช่
แต่ต้องชมเขานะชมเขา
แต่ว่า
อืม
อาร์เตต้านัดนี้คือที่เขาตัดสินใจเร็วอะ
อืม
ไอ้ลุยส์สเกลลี่อะที่เพิ่งโดน
อืม
เออ
ใบแดงพรีเมียร์ลีกมาแล้วก็เนี่ยพอมาเตะนัดนี้พอโดน
ยิ้มออกเลยเห็นไหมยิ้มออกอย่างมีความสุข
เออ เกือบเกือบโดนใบเหลืองเกือบโดนใบเหลืองที่สองอะ
เออ
ธรรมดาน่าเครียดนะ
อืม
คือ
แต่ว่าเวลาสัมภาษณ์ในพรีเมียร์ลีกนะ <laughs> แต่อันนี้ยิ้มได้
<laughs> นี่ยิ้มยิ้ม
รีบเปลี่ยนตัวออกเลย
อืม
คือแบ็กซ้ายนะเจ้าหนูลุยส์สเกลลี่เพราะว่าเหมือนแบบ จังหวะยังแบบ อ่ะกลัวโดนใบแดงอะถ้ากลัวใบแดง
อืม
คือสเกลลี่เนี่ยเขาโดนใบแดงมาล่าสุดแล้ว
ตอนนั้น ใช่ไง
แล้วถ้าโดนอีกก็เสียหาย
ก็เดี๋ยว เพราะตอนนั้นเกมมันยัง3-1 3-0 อยู่เงี้ยมันพลิกผันได้นะถ้าโดนใบแดงเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตัวออกก่อนคืออาร์เซนอลเนี่ยกลายเป็นว่านัดเนี้ยสามกองหน้าตัวรุกเนี่ยยิงได้หมดเลยนะทั้ง 3คนนะแถมวิงแบ็กสองข้างก็ยิงได้อีกนะ
ครับ อืม อืม อืม
กองกลางโอเดการ์ดก็ยิงอีก2ลูกนะตอนนี้ขาด
ก็มัน7 ลูกอ่ะมันก็แบ่งๆกันแหละ
ประตูรายาคนเดียวไม่งั้นครบเลยนะประตูกลางกลางหน้าครบทุกคนเลยนะถ้า
โอ้
คือใช่แล้วคนก็ชื่นชมนะฮะเจ้าหนูวัย17
ยิงอ่ะ
ปีนะอย่างอีธานวาเนลลี่นะฮะ
อืม ครับ
ก็ได้รับคำชมมาก
ครับนันนี้ก็ยิงได้ด้วย
ใช้งานได้ดี นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าเขาเล่นมา8นัดเขา
นะฮะ
อืม
เสียไปแค่ 3ประตูเท่านั้น
ใช่
ครับผม
ก็เลยสามารถที่จะมองแล้วก็มุ่งหวังทำได้เอาถ้วยนี้เถอะ
อืม
เอาถ้วยนี้ไป
<laughs>
เนาะ
ครับได้เอาอยู่แล้วยังไงก็ต้องเอา
ก็เอาตรงสองถ้วยแหละก็หวังแต่ว่ามันไปถ้วยนั้นมันยากหน่อย
คือตอนนี้แต่ว่า ประการด่านต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆมองข้ามช็อตไปแล้วตอนนี้เอาจริงมองข้ามช็อตไปว่าอยากเจอกับเรอัลมาดริดแล้ว
อือหื
เพราะเมื่อคืนเรอัลมาดริดเขาก็
เมื่อ
อ
ชนะเหมือนกันนะ
คืนมาดริดชนะนะผล
มาดริดชนะ
เออ
ก็คือมาดริดชนะแอตมาดริดในมาดริดดาร์บี้นะครับก็คือชนะไปคือต้องบอกมาดริดเล่นดีนะ
เหมือนกัน ครับผม ครับ
เล่นดีมากนะฮะแล้วก็แอตมาดริดก็เหนียวนะแต่ว่ามันก็
อืม
ทนมาดริดไม่ได้นะโดยเฉพาะลูกที่สองของ
ครับ
บราฮิมดีอาร์ตนะฮะโอ้โหแบบว่าเป็นที่ฮือฮาล็อกหลบกองหลัง3คนเข้าไปยิงส่วนวิลล่านะฮะทีมในลีกพรีเมียร์ลีกก็ชนะด้วยแหละ
ครับ ครับ
3-1
วิลล่านี่
มันจะมาเจอกันไหมเนี่ย
จะเจอลิเวอร์พูลมันถ้าลิเวอร์พูลเข้าไปมีโอกาสเจอวิลล่าสูงนะเพราะเขา
อืม
ท่านะต้องท่านะ
ตุนสกอร์ขนาดเนี้ย
ต้องผ่านเปแอสเชไปให้
ต้องผ่านเปแอส
<laughs> ใช่ใช่
ได้ก่อนนะ
เชก่อน
<laughs> งานหนักเหมือนกันนะ
ต้องท่านะ
ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยไปไฟเจอกับคู่เรอัลมาดริดกับแอตมาดริดใช่ไหม
เออ
ก็แต่ว่า 2-1 เนี่ยมันยังไม่แน่นะนึกออกไหมเพราะเดี๋ยวต้องไป
มันก็อาจจะเป็นใครก็ได้
เตะที่บ้านแอตมาดริดเนี่ย
บ้านในเมริกก็เหนียวนะแต่ว่า
ใช่
จะบุกได้อย่างหวังหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ว่าผมนะในฐานะแฟนปืนผมอยากเจอกับมาดริดนะ
นะฮะ
อ
เฮ้ยสุดยอดคุณน่ะ
ืม
ผมอยากเจอบอลผมอยากเจอบอลบุก
ว้าว เอ
ผมอยากเจอบอลบุกบุกบุก
อ อยากให้เขาบุกมาแรง
ใช่มาวัดกันเลยนึกออกว่าไม่อยากเจอบอลรับอ่ะเจอบอลรับแล้วมันเห็นไหม
ๆมันเล่นไม่ออก
เจอบอลบุกไปเลยวัดกันไปเลย
มาดริดเขาเป็นตำนานแห่งถ้วยนี้นะแชมเปี้ยนลีกนะเขาไม่ยอมใครเหมือนกันนะ
อืม
เขาเป็นราชันนะเออ
แต่ว่าคืนนี้สิคุณณัฐกรคุณปุ๊
เออ
อ่า
กเซียนปุ๊กปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบกับลิเวอร์พูลอ่ะเซียนปุ้ยเป็นยังไง
ลิเวอร์พู ล ถูกต้อง
ครับ
คือลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่ามันได้พักเต็มที่นะแต่ก็ยังมีปัญหาทางด้านของโคดี้กักโปนะครับก็
ใช่
เจ็บแต่ว่าคือไม่ลงซ้อมอ่ะ
เออ เห็นว่าไม่มีภาพซ้อมกับเพื่อนไม่มีเนาะ
ภาพเนี่ยซ้อมล่าสุดนะครับก็ไม่มีก็คือ
ก็ยังต้องลุ้นความฟิตอยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่แล้วแต่หิ้วไปด้วยนะ
อืม
หิ้วไว้ก็คาดว่าจะไม่ได้ลงแหละดูแล้วนะครับ
ครับ
อาจจะนั่งสำรองหรือเปล่า
เพราะ
ใช่
ทีมนี้นี่มีคนเขาบอกว่าเปรียบเสมือนไอ้นี่นะยกตัวอย่างนะเปรียบเสมือนเด็กเรียนเก่งอ่ะตั้งใจเรียนสอบได้ที่หนึ่งคือลิเวอร์พูลนะ
อืม อืม
ส่วนปารีสเนี่ยเด็กเก่งนะแต่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเพิ่ง
คือเก่งด้วยตัวเองอยู่แล้วอะมันแบบเหมือนแบบเรียนบ้างไม่เรียนบ้างแต่ว่าพอสอบปุ๊บได้
เออ เรียนแล้ว
top
สอบปุ๊บเข้ามาแล้วก็มาเนี่ยมาเจอกันเนี่ย
นี่
โอ้ย
ซึ่งก็เป็นไปได้ลิเวอร์พูลนี่อยากจะเจอกับเด็กที่ไม่เก่งดีกว่าแต่เขาแบบว่าแต่สอบผ่านแค่นั้นพอ
คือ
เออเออ
แต่เนี่ยเจอเด็กเก่งแต่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย
คือปารีสเขาไปจับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ไปอยู่อันดับ15หรือ18นะจำไม่
อืม
จบ
ได้นะก็ไป
15
เออ
อยู่ท้ายตารางกันแหละแต่5 นัดหลังสุดนะเขา
นะรู้สึก จบอันดับ 15
ชนะ
มาเร่งเครื่องไงเขาก็ได้เข้ารอบมาแล้วก็ไปเพย์ออฟชนะแบล็ด10ประตูรวม
ใช่
10-0อ่ะ2นัดอ่ะ
10-0 นะฮะก็คือปารีสได้ผลงานดีมากนะ
ครับ
5นัดหลังสุดในแชมเปี้ยนลีกไม่แพ้เลยแล้วยิงมา21ประตูนะ
นะเขา
ก็
โอ้โหยิง
ก็เป็น
คือยิงได้3
กระจุย
แชมป์
ประตูขึ้นทุกนัดอ่ะ
เขาก็อันนี้ก็คือเป็นจ่าฝูงของแต่ละลีกมาเจอกันนะลิเวอร์พูลก็จ่าฝูงเปแอสเชก็จ่าฝูง
และ 10นัดหลังสุดของเปแอสเชนี่ชนะรวดนะ
โอ้
ชนะรวดนะ
ย น่ากลัว
แล้วถ้านับว่าการที่ลิเวอร์พูลต้องไปเล่นกับ การบุกไปเยือนทีมสัญชาติฝรั่งเศส นะคะในถ้วยยุโรปใน5เกมหลังสุดลิเวอร์พูลไม่ชนะเลย
โอ้สถิติไม่ค่อยดี แพ้ทางทีมจากฝรั่งเศสนะครับ
ไม่ชนะเลยก็คือมี
แปลกแปลกมันเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน
เสมอ 2แพ้3เนี่ย
กลัวหอไอเฟลเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่เสมอ2เสมอ2แพ้3ถูกแล้ว
แต่คู่นี้เขาเคยเจอกันเมื่อปี 2018 นะพี่นัทนะก็ยิงกันไป8ประตูเลยนะ
อืม
นัดแรกนี้เล่นบ้านปารีสปารีสชนะลิเวอร์พูล 2-1 แล้วพอกลับมาเล่นที่แอนฟิลด์แมนยูลิเวอร์พูลก็ชนะไป 3-2
ก็บ้านใครคนนั้นชนะ
อืม
ซึ่งครั้งนี้ก็เป็น
ปวดหัวเลยอะ
บ้านเปแอสเชด้วย
กักโปก็ไม่ได้ลงน่าจะเป็น
อืม
เจ้านูนนะฮะนูนเยสลงหน้าเป้านะ
เงินเย็ดลงแทน
โชต้าล่ะ
โชต้าน่าจะเล่นตำแหน่งเดิมคู่กับโมซาร่าอยู่เป็น
อืม
อืม
กำลังเสริมนะ
ครับ
อืม
นะฮะโมซาร่าก็ทำไป 20 ประตูจาก 30 นัดในรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีกนะสถิติที่น่าสนใจแต่ไม่รู้
อืม
อืม
นัดนี้จะยิงได้หรือเปล่า
เอาแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตเขาเองเขาก็มีสถิติที่ดีเวลาเจอกับทีมจากฝรั่งเศสเขาก็ชนะอยู่เขาก็สามารถ
อ่าครับ
ปรับแท็กติกอะไรให้เข้ากับรูปเกมได้แล้วก็เอาชนะได้อยู่ก็ต้องมาลุ้นกัน
ครับ
นะคะว่าคืนนี้จะยังไง
คือเกมริมเส้นคู่นี้จี๊ดจ๊าดทั้งคู่นะซาร่านะของเปเชเขาก็มีเดเบเล่
อืม
ใช่ไหม
สุดยอดเลยอะเดมเบเล่ตอนนี้กำลังฮอตด้วยหลุยส์เอลิเก้เขาก็บอกว่าคือสิ่งที่
คือ อืม ใช่
คล็อปทำเนี่ย ไอ้สิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตทำต่อจากคล็อปเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วคือ
สล็อต ครับ ครับ
อืม
มันมาแนวทางถูกแล้วก็ชมเปาะไม่หายอ่ะ
ชมใหญ่เลยอืม
สิ่งที่เขาจะชนะได้คือต้องครองบอลให้เยอะ
อืมครับ
แล้วก็ตั้งแนวรับให้ดีนะครับก็แต่ว่าบอลมันไม่ต้องครองบอลหรอกอย่างปารีสมันจะครอง
อืม อืม
ครับ
ทำไมล่ะมันต้องเปิดเกมบุกสู้นะ
อืม ใช่
ครับ
ดูแนวนะ
น่าจะเป็นเกมที่สนุก
ใช่
สู้กันสนุกคู่หนึ่ง
นะฮะ
นี่ผมว่าผมอยากดูเลยนะอยากดูว่าสล็อตอะเขาจะจัดเกมยังไง
ลิเวอร์พูล กี่โมงนะคืนนี้
ตีสองครึ่ง
จัดตัวยังไง นึกออกไหมคือเขาสล็อตจะมาแบบบุกเลยหรือว่าจะจัดตัวเหมือนนัดที่เจอแมนซิ
ตีสองครึ่งหรือตีสามตีสองครึ่ง ตีสามตีสาม
อืม
ตีสามมีคนส่งสัญญาณ
อืม
อืม
แล้วรู้สึกนะ
ตี 3กว่าจะจบเช้าพอดี
<laughs>
<laughs> ดูไฮไลท์ก็ได้ไปดูย้อนหลัง
ไม่ไหวค่ะ
คุณปุ๊กเดี๋ยวยมอีกไปดูนอนดูนะฮะ
เดี๋ยวยมอีกพรุ่งนี้ยมอีก
นู่นพี่
อ่ะ
อ้าว
เอ็กซ์ก็บอกว่าตีสามก็3-0
เขาชู 3-0 ไม่ได้หมายถึงตี 3
3-0 ใครชนะเซียนเอ็ก
แปลว่าอะไรพูด
ลิเวอร์พูล
เปเชชนะโอเซนเอ็กให้เป
เสียงเข้า
พี่เอ็กให้เปเชชนะลิเวอร์พูล 3-0นะครับ
พี่เอกให้เปเช 3-0
อ้าวเสียงปุ้ยไปไง
ครับผม อ๋อสกอร์เลยใช่เหรอฟันธงเลยเหรอ
เออ
คือ คู่รักพี่เสียดายน้องจังเลยคู่เนี้ย แต่ผม เสมออะเสมอแบบมีสกอร์อะ2-2
นะฮะ
ของปุกให้ภาษีเจ้าถิ่นให้เปแอสเชชนะก่อนเพราะว่าเป็นบ้านเขาเอาไปสัก 3-1
อืม
นี่ยังดีนะให้1ลูก
อันนี้ก็ว่าเสมอ
อ่ะเอาแล้ว
คือเอาถ้าจริงๆอ่ะตามหลักอ่ะคือไม่แพ้อย่างเดียวพอแล้วคือเสมอแล้วก็ไปชนะในบ้าน
อ๋อ ครับ ครับ
เอาลิเวอร์พูลไม่แพ้
อ่า
เอาเสมอไปเลย 1-1 แล้วกัน
โอเค
เอาแบบวัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ครับ เนาะเดี๋ยวจะรอดูว่าสล็อตจะจัดตัวยังไง
อ่ะลุ้นกันคืนนี้
line up ยังไงวันนี้น่าติดตามมาก
ก็มีแบบว่า ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์นะออปต้านะบายแก
เออ
เขาบอกว่านัดเนี้ย เปแอสเชจะเป็นผู้ชนะอยู่ที่ 40.5% นะ
อืม
ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ 34.4 เสมอกัน 25.1 ซึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าออปต้าเขาทายถูกหมดเลยนะไอ้คู่ที่ผ่านมาเมื่อคืนใช่เมื่อ
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
อ่าครับ
คืนนะเขาบอกมาดริดจะชนะ 49.8 แอตมาดริด 25.2 นะมาดริดก็ชนะเห็นไหม
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ PSV 27.4 อาร์เซนอล 46.1 อาร์เซนอลก็ชนะ
อาร์เซนอลก็ชนะ
อืม
ชนะกระจุยนะ ต้องดูออปต้าจะทำนายถูกหรือเปล่านะคู่นี้
เออ
ออตต้าเขาให้ไปทางเขาเอ็นไปทางเปแอสเชใช่ไหม
รัช
เปเชเดโถเอ้ย
เปเชเปเชเอาก็ภาษีบ้านเจ้าบ้านเขาแหละเสียงชงเสียงเชียร์อะไร
อืม
แล้วเขาก็คือ
ครับ
แบบนี้
คำนวณจากผู้เล่นนะออปต้าเนี่ยเขาคำนวณจาก
อืม
stat ของผู้เล่นไง
ครับ
นะ
อ่ะเพราะว่าตอนนี้เปแอสเชก็ไม่ได้ขาดใครเลยก็ครบพร้อมทีมพร้อม
ใช่ก็ยังดีอยู่อ่ะเอา
โอ้พร้อม
มาก
ง่าย
มากอ่ะพร้อมทุกขุมกำลังอ่ะ
โอ้โหน่ากลัวขนาดนี้
พร้อมหมดคนเจ็บก็กลับมา
นะฮะ
นะ อ่ะมาลุ้นกันคืนนี้แหละ
อ้าว ใช่พร้อมคู่อื่น
ถ้าใครรอดูก็ตี 3
นะฮะมันจะมีแข่งอีกนะ
นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็มียูโรป้าลีกด้วย
อืมอ๋อ
แข่งอีกคืนวันพรุ่งนี้
ครับ อ๋อเต็งหนึ่งเขาเตะในคืนเนี้ยเต็งหนึ่งถ้วยเนี้ย แมนยูอ่ะ
<laughs> แมนยู
ใช่เต็งหนึ่งไง <laughs> เต็งหนึ่งถ้วยนี้
เต็งหนึ่งเอาหน่อยพูดซะหน่อยเพราะว่า
เอาไม่ แวบเมื่อกี้พูดถึงลิเวอร์พูลไม่สักนิดสักหน่อยเหรอคำพูดที่แบบว่า พรีเมียร์ลีกเขาบอกออกมาแล้วว่าทำไมถึงโดน
อ๋อ
อ๋อสล็อตใช่ไหม
ใบแดงว่าเมื่อไหร่ผู้จัดการทีมคุณจะโดนใบแดงแบบไปนั่งข้างสนามสัก
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่คือเขามีว่าเนี่ยน้องปุ๊กทักมาพอดี
ที
อืม
คือล่าสุดนะเขาก็บอกว่า ทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตอ่ะไปพูดคุยกับอะไรเขาเฉลยไปแล้ว
หลายคนคาใจ
นะ
ไมเคิลโอลิเวอร์
ว่าที่โดนใบแดงอ่ะพูดประโยคอะไรทำไมถึง
ไมเคิลโอลิเวอร์ตอนไปจับมือหลาย
อ่า
รุนแรงอ่ะ
คนคงจำได้นะ
ไปพูดอะไรกับไมเคิลโอลิเวอร์
ก็บอกว่า สล็อตก็บอกว่า อันนี้ตามเขาเลยนะ บอกว่าคุณให้พวกเขาทุกอย่างเลยนะ
อูนี่
หวังว่าคุณจะภูมิใจกับผลงานของตัวเองในวันนี้
อูนี่เสียงสล็อตก็เพราะมากเลยนะเนี่ย
ถ้าเราไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมจะโทษคุณคนเดียวเลย
เออ
แล้วก็บอกกับไมเคิลโอลิเวอร์นะ
เออ
แล้วก็บอกว่า ก่อนหันไปหาผู้ช่วยผู้ตัดสินเอก
อืม
บอกว่าอัปยศสุดๆนะฮะอัน
อืม
แต่ว่าอันนี้คือแปลเป็นไทยแล้วมัน
นี้ก็เขาแปลไว้
soft ลงแต่ว่าเป็น
อืมอืม
นะ
ภาษาอังกฤษมันอาจจะมีแบบสบถ
อาจจะแบบว่าต้องมีคำสบถ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
นะฮะมันก็ต้องตามนั้นแหละ
มันอาจจะเป็นแบบฟออะไรอย่างนี้ออกมา
ก็เลยโดนแบนไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นเก็บตกเรื่องลิเวอร์พูลมาให้
แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มแบนสักทียังไม่ได้ตัดสินว่าจะเป็นนัดไหน
ไปแบนไปแล้ว
แบนไปแล้ว
เอา
แบนไปแล้ว
นะแบน
แบนไปแล้วแบน
แบนไปแล้ว
ไปแล้วโดน
ไปแล้ว
แบนไปแล้ว
แบนไปแล้ว
อ๋อ
กำลังจะพ้นแล้วแหละ
อืม
โอเคครับ
นะฮะ และยูโรป้าลีกมา
ครับ
แมนยูนะฮะโอ้โหอันดับ3ของรอบไอ้รอบนี่นะรอบที่ว่าเป็นตารางนะ
ครับผม ครับ
รอบก่อนหน้านี้รอบลีก
ครับ
คืออันดับ3นี่เขาแพ้ทางด้านของทีมนำอยู่คะแนนเดียวเองอะ
อืม
น่าสนใจ
ครับ
ผลงานเขาดีนะแมนยู
แต่ก็ อันนี้ชมจากใจจริงปะเนี่ย
ใจจริงใจจริงนี่ก็ถ้วยนี้ก็ดีนะ
ถ้วยนี้ดีดีดี
เดี๋ยวดู
อ๋อ
ถ้วยนี้ก็
ก่อนว่ามัน
คือแค่ดูจากถ้วยนี้อย่างเดียวเท่านั้น
ดีเลย ผลงาน
มาตามหลัง
แล้วมันก็เหลือแค่ถ้วยนี้แล้วไงตอนนี้มันเหลือแค่ยูโรป้าแต่ว่าถามว่างานเบาไหมก็ไม่นะกับการที่จะต้องไปเจอเรียลโซเซดัดมันก็ไม่ง่ายอยู่เหมือนกัน
อืม
โซซิดัดนะก็จบอันดับ10กว่านะผมไม่แน่ใจว่าอันดับเท่าไหร่แต่ว่า
เรอัลโซเซดัดนี่สองนัดหลังสุดนี่เขาเจอในทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเมื่อกลางสัปดาห์นี้เขาเจอโคปาเดเลรอบรองกับมาดริดเขาก็แพ้มาดริดในบ้านตัวเองไป0-1นะแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ไปเยือนบาร์ซ่าก็โดนบาร์ซ่าไป
นะครับ
ใช่
4-0เจอแล้วนี่
ก็อยู่อันดับ9
เจอทีมใหญ่สองทีมนี่มาเจอทีมใหญ่อีกแล้วโอ้นี่เจอทีมใหญ่สามนัดติดเลยนะเนี่ย
<laughs>
โซเซดัดเนี่ย
ยังอุตส่าห์เรียกเราว่าทีมใหญ่เนาะ
<laughs> ทีมใหญ่สิแมนยูอ่ะ
แต่ว่านักเตะเขาก็พร้อมไง เขาก็อันนั้นแหละเอาชนะมิทิลันมาส่วนแมนยูก็ <laughs> อย่างที่รู้กันว่าเราก็ตกรอบ
ครับ
FA ไปจากการไปแพ้จุดโทษมันก็มีความห่อเหี่ยวในจิตใจนิดนึงแล้วก็พอเราเหลือแค่ยูโรปาใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องมุ่งหวังกับถ้วย
อืม ครับ
ใช่
นี้แต่พอแฟนบอลได้ยินว่า
ครับ
ผู้จัดการทีมเราไม่ได้หวังนะ <chuckles>
อ๋อ อ่า เขาหวังอนาคตเขาทำ
อ้าว
ไม่เขาไม่ใช่เขาบอกประมาณว่า
อนาคตไง
คือเขาพูดว่าคือไอ้หวังมันหวังได้แหละแต่สิ่งสำคัญเขาก็พูดเหมือนเดิมอะสิ่งสำคัญ
อืม
กว่าที่จะหวังแชมป์ถ้วยนี้อะก็คือการที่ว่า
อืม
ทำทีมที่มีอยู่ให้มันดีที่สุด
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ประมาณนั้นแหละคือก็ปรับทีมอยู่เนี่ย
อืม เนี่ยมันหมดกำลังใจไงถ้าเกิดว่า
อืม
เออ
ไม่ได้ยูโรป้าเนี่ย คืออ่ะคาราบาวก็ตกไปแล้ว FA ก็ตกไปแล้ว
อื ม
ตอนนี้อยู่อันดับ 14 ไม่รู้จะขึ้นมาได้หน้าหนึ่งเมื่อไหร่ยัง
ครับ นี่มันเป็น
ใช่
ไง
มันเดิมพันนะมันเป็นทางลัดทางเดียวที่คุณจะไปแชมเปี้ยน
ใช่
ใช่
ลีกนะ
เพราะถ้าไม่ได้ไป
ใช่
ถ้าคุณอยาก
แชมเปี้ยนลีกเราจะไม่มีเงินเลย
คุณต้องได้ คุณต้องได้ถ้วยนี้อ่ะ
ใช่แล้วคุณ
ถ้าคุณจะไป
กลางตารางอันดับ14แล้วคุณจะไต่ขึ้นไปถึงระดับที่6ที่ 7หรือ
โอ้
มันไม่มีทางอยู่แล้วอ่ะ
ไปเล่นยูโรป้าเนี่ยมัน น่าจะยากแล้วอ่ะ
ใช่แล้วโดยตัวผู้เล่นที่เจ็บอะไรขนาดเนี้ยโอ้โหแล้ว
เออ อืม
เออ
ปัญหาทั้งในและนอกสนามนะทั้ง
เฮ้ยคุณเขากำลังจะแข่งนี่คุณไปทำลายกำลังใจเขาปะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยเราพูด
พูดเหมือนทำลายกำลังใจคอเหี่ยวแก้ว
เราก็โดนทำลายกำลังใจตั้งแต่บอกว่าเออเหมือนแบบถ้าอย่างน้อยเขาพูดว่าเอ้ยเราจะแบบทำให้ดีที่สุดในถ้วยนี้เราจะ
เออ
อืม
ต้องมุ่งหวังเราต้องชนะให้ได้
อืม
เพราะว่ายูโรป้ามันคือแบบทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเออฮึกเหิมเว้ยเราเชื่อเขาเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่นี่ก็ยังบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เป้าหมายของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่
อืม
แบบเฮ้ยมันเหลือเป้าหมายอะไรอีกอะ
แต่ 3ปีที่แล้วอ่ะ ยูโรป้าคุณเคยเจอนะคุณบุกไปชนะโซเซดัดนะ
อ่าครับ
เออ 1-0 นะเออน่าสนใจ
อืม ก็ต้องชนะแหละยังไงนัดนี้ก็ต้องชนะให้ได้เลยว่าแมนยูต้องทุ่มสุดตัว เพราะไม่งั้นไม่เหลืออะไรแล้วจริง
เออ
โซซิดัดนี่เขามีคูโบะนะทีมชาติญี่ปุ่นนะ
เออทีม
ๆ
เมื่อกี้
ชาติญี่ปุ่นอยู่
คูโบะคูโบะ
ขณะที่แมนยูชิโดโอบีก็ลงทะเบียนไม่ทันเออไม่ได้
ไม่ได้ไป
อืม
เออ
ไปนะเพราะว่า ตอนย้ายมาเทรดมาลงทะเบียนไม่
ครับ
ทันแล้วมันพ้น
อืม
deadline ไปแล้วไง
ถามจริงอ่ะคุณปุ๊ก
ครับ
กองหน้าคุณจะเอาใครลงเนี่ย
ไม่รู้
ในฮอยจะลงอยู่ไหมฮอยลุนเนี่ยยิงไม่ได้มากี่นัดแล้วเนี่ย
18
เออ
18นัดแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวอ่ะไม่ไห
คือ
<laughs>
วอ่ะ
คืออ่ะไม่เจ็บก็เหมือนเจ็บอ่ะ
เออ
อาร์เซนอลอาร์เซนอลเจ็บแต่เนี่ยไม่เจ็บก็เหมือนเจ็บเพราะไม่
เออ
เพราะว่าลงไม่ได้แล้วไม่ลงไปก็ผลงานไม่ดีอยู่ดี
ยิง
เออนะฮะ
อืม
อืม
คือ
แค่จะถอนหายใจ อ่ะตอนนี้ก็คือถึงแม้ว่าเราจะผ่านนี้ไปได้นะ งานมันก็ยากอยู่ดี เพราะว่าเราก็ต้องไปเจอโอลิมปิกลียงต่อ ถ้ามองข้ามช็อตไปนะถ้าสมมติว่าผ่านไปได้อะ
อ๋อเส้นทางใช่ไหม ตามเส้นทาง
เออหรือว่าต้องไปชนโรม่าหรือว่าเฟเนบาเซ่หรือว่าทีมอะไรเงี้ยก็คือไม่
เฟเนบาเช่
เอาหน่อยดิฮึกเหิมฮึกเหิมหน่อยฮึกเหิมหน่อย
คือก็ ยูโรป้าคือถ้าด้วยศักดิ์ศรีนะผมว่าแมนยูเนี่ยคือถือว่าสมศักดิ์ศรีแต่ทีเนี้ยจะได้หรือไม่ได้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนผมจะอ่านของเซียนเอกก่อนเซียนเอกเขาส่งมาแป๊บ
ครับ
เชียร์ผีได้แชมป์จำได้มีตังค์ซื้อข้าวอ๋อ
เออ
อ๋อ
เขาลดนี่ไง
ซื้อมาซื้อนักเตะหรือซื้อข้าวให้พนักงาน
รถพนักงาน
ลดอาหารพนักงาน
กิน
รถอาหารพนักงานเหรอโอ้โห
<laughs> ให้จากเอาเป็น canteen จากเป็น canteen ตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็น
อืม อืม
เออ
แซนด์วิช
อันนี้ในซี
เออ ก็เนี่ยแหละก็เป็นห่วงเรื่องการเงินเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติไม่ได้ไปยูฟ่าใช่ไหม เราจะแทบไม่เหลือเงินทำ
อืม
เฮ้ย
ทีม จะซื้ออะไรใหม่ก็ไม่ได้ก็คือเดี๋ยวต้องขายนักเตะ
อ๋ออนง
ใช่แล้วทีเนี้ยแล้วจากทีมใหญ่อะแล้ว
เท่านั้น
scope ทีมคุณจะเล็กเพราะว่ามันจะไม่ล่อจูงใจนักเตะเกรดเอ
ให้เข้ามาอยู่ในทีม
พอไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกอะเขาก็ไม่อยากจะมาไง
เออ แต่ชื่อฉันมันก็ยังพอมีหากินได้อยู่นะ
ทีนี้ อืม
นะฮะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีเดียวนะ
ก็สวัสดีคุณเกียรติจโรดมด้วยนะครับ
คุณเกียรติจโรดม
แฟนปืนใหญ่รายงานตัวครับผมเนี่ยเป็นไงคุณเกียรติจโรดม
เออพอชนะแล้วก็เข้ามากันใหญ่เลย
ก็มีข่าวนิดนึงคือนัดที่แมนยูเขาจะไปอาร์เซนอลเนี่ย
อืม
แฟนบอลเขานัดกันแต่งชุดดำแล้วนะ
วันอาทิตย์ ใครทีมฝั่งไหน
อืม
แฟนแมนยูนี่
แฟนแมนยูเหรอ
แฟนบอลอาร์เซนอลเขาจะมาแต่งชุดดำทำไมเหรอ
เออ
แฟนแมนยูนะฮะเขาจะประท้วงเกลเซอร์
เออ
อ๋อ อืม
กระสุนหมดนี่แหละ
ใช่
มี
นะคุณทวีชัย
เราเล็งไว้แล้ว
แฟนๆเขาบอกว่าอาร์เซนอลจะ
นะ
เดี๋ยวเรา
กระสุนหมด
ขอบคุณ
จะยิงคืน 2-0 ที่คุณมาทำเราในลีกและเราก็เป็นคนเขี่ยคุณตก
อ่า อืม
FA นะอย่าลืม
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวว่าวันศุกร์เขามาว่ากัน
นะ เดี๋ยวส่วนศุกร์มา preview
<laughs> ศุกร์เขามา preview กัน
ดูผลงานนัดนี้ก่อน
ดูผลงานนัดนี้ก่อน
ดูผลงานอันนี้ก่อนที่จะเป็นโซเชียดาดเนี่ย
น่าจะแบบว่าไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ยากไหม นะเอาสกอร์ก่อนเลยยังไม่ได้ฟันธงเลย
แมนยูชนะแน่นอน
นี่ไปเยือน
เท่าไหร่
กี่เม็ด
เขานะ
ดีนึกก่อน
ไปเยือนเขานะคิดดีๆก่อนคิดดีๆก่อน
ต้องชนะ
<laughs> คิดดีๆก่อน
สถานเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเขาแข่งกี่โมง ตี 3 เหมือนกันปะ
ตีสามเหมือนเดิมแหละน่าจะสิตีสามนะส่วนใหญ่
เราจะไม่ดูถ้าเราไม่ดูนะมันอาจจะทำผลงานได้ดี
เออ
ชนะไปเลย 2-0
นะฮะ คุณภูเบศเอาก่อนไหม
ว่าไงคะ
ครับผมว่า เสมอครับ
เสมออะไร
1-1 1-1 เสมอแล้วกันเดี๋ยว
ยังปราณี
แล้วก็มาชนะในบ้าน
แมนยูค่อยกลับมาชนะในบ้านไม่ใช่
เป็นไปได้เอางี้ผมให้แมนยูแล้วกันศักดิ์ศรีแมนยูดีกว่าถ้วยนี้เขาดีจริงๆนะ
ครับครับ ครับ
เห็นไหม
แมนยูชนะ 2-1 นะครับอาจจะโดนสักเม็ดหนึ่ง
อืม
ชนะแน่
ครับผม
ไม่น่าแพ้นะโซเชดัดเนี่ย
อืม
โซ่
ดูแล้วอ่ะสู้นะครับ
โซ่กำลังใจมาละจุดนี้นะคะ
นะ โอเค
ครับ
ก็ดูกันนะครับว่าผลจะเป็นอย่างที่เราบอกหรือเปล่า
คาดหวังหรือเปล่า
นะฮะ ที่น่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลจะไปเยือนเปแอสเชนะครับ
เฟเช่
ครับ
แล้วก็แมนยูก็จะไปเยือนโซเซดัดในยูโรป้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันแถมไปวิวบิ๊กแมตช์
วันศุกร์
อืม
ระหว่าง
อาร์เซนอลและแมน
อาร์เซนอลกับ
อาร์เซนอลกับแมนยูครับ
ยู
แมนยูอาร์เซนอลนะครับ
เจอกันวันศุกร์บ่าย 2 โมงเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแมนยูสู้ๆ
สวัสดีครับปืนใหญ่
แมนยู
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ